ครับสวัสดีครับ Nakarin มีดหมอยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การเยี่ยมชมเครื่องรางหรือว่ามีดหมอของหลวงพ่อเดิม และก็ถ้าพูดถึงหลวงพ่อเดิมนั้นก็จะเป็นที่ทราบกันในนามของเทพเจ้าแห่งเมืองสี่แควและเทพเจ้าเมืองปากน้ำโพ และก็ที่สำคัญต้องบอกว่าในเมืองปากน้ำโพนั้น เป็นเมืองแห่งพญามังกร และก็ยังมีหลากหลายผู้คนหลากหลายเชื้อชาติที่เข้ามาพึ่งพาบุญญาบารมีของหลวงพ่อเดิมในยุคนั้นสมัยนั้น แล้วก็อย่าลืมนะครับท่านไหนต้องการที่จะเข้ามาทักทายกันหรือว่าต้องการที่จะเข้ามาทำความรู้จักกันให้มากขึ้น ก็อย่าลืมกดมาที่เบอร์ 0863291496 เบอร์ 0863291496 หรือว่าจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางนั่นคือเป็น ID Line ของผมเป็นภาษาอังกฤษเพียงท่านพิมพ์คำว่า BIGONE ตามด้วยหมายเลข 99 Big 199 แค่นี้ก็เข้ามาทักทายกันเข้ามาทำความรู้จักกันทาง Line หรือว่าทางข้อความของผมได้ในทุกๆวันนะครับ เอาล่ะนะครับวันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งวันที่ผมได้นะครับเข้ามานั่ง ทักทายเข้ามานั่งพูดคุยกันนะครับก็ ก่อนอื่นก็ต้อง ยินดีต้อนรับนะครับนะ ทุกท่านนะครับอีกครั้งหนึ่งนะก็ในฐานะที่ เข้ามารับชมนะครับนะรับฟังในเรื่องของ เรื่องราวนะครับเกี่ยวกับ เครื่องรางของครูบาอาจารย์ของเรานะ หลักๆในการทำคลิปทำวิดีโอนะครับผมก็ ไม่ได้มาสอนกันอย่าคิดว่ามาสอนกันนี่ดีกว่านะครับแต่ผมต้องการที่จะนำเอาเกี่ยวกับเครื่องรางหรือว่ามีดหมอของหลวงพ่อเดิมนะ ที่ผมได้รวบรวมนะครับเอาไว้นะก็ถ้านับเป็นระยะเวลาก็ต้องบอกว่าที่ท่านเห็นอยู่หน้ากล้องนั้นก็เป็นมีดที่ หลายสิบปีเลยทีเดียวนะครับนะก็ต้องบอกว่า มีดแต่เล่มนั้นก็จะผ่านการคัดเลือกและก็ผ่านการคัดกรองนะครับมาจากประสบการณ์ตรงของผมมาเป็นอย่างดีนะที่ยิ่งกว่านั้นก็คือ ที่ท่านเห็นอยู่หน้ากล้องทั้งหมดเลยนะครับที่วางไว้ไม่ว่าจะเป็นมีดด้ามไม้ฝักไม้จะเป็นมีดด้ามงาฝักไม้นะหรือว่าวางไว้นะครับนะด้านล่างนะจะเป็นมีด ปากกาสลิกาขนาดจิ๋วอะไรต่างๆพวกนี้ก็ล้วนแต่ว่าเป็นมีดที่ ต้องบอกว่าแต่เล่มนะครับนอกจากจะมีประวัติความเป็นมาค่อนข้างดีที่สำคัญยิ่งกว่าก็ในเรื่องของประสบการณ์นะ ต้องบอกว่าเป็นมีดที่ผ่านร้อนผ่านหนาวมาค่อนข้างที่จะ พอสมควรนะ ผมเองก็ไม่อยากที่จะไปนะครับอวดโอ้โฆษณาไม่อยากจะไปบอกว่าดีอย่างนั้นสุดยอดอย่างนี้นะเพียงแต่ว่าต้องการที่จะนำเอาสิ่งเหล่านี้นะครับนะที่ผมมีอยู่ มาให้ท่านได้ชมนะครับได้รับชมให้ท่านได้ศึกษานะไปด้วยกันนะ เพียงแต่ว่าเมื่อท่านเข้ามาดูหรือเข้ามาศึกษานะครับนะ ดูแล้วติดตรงไหนมีข้อสงสัยอย่างไรติดตรงไหนให้ถามตรงนั้นนะ ก็ อย่าเก็บข้อสงสัยอย่าเก็บคำถามนะครับอย่าเกรงใจกันนะถามเข้ามาได้เลยนะกดมาที่เบอร์ 0863291496 เบอร์ 0863291496 โทรเข้ามาได้เลยนะครับนะในทุกคำถามนะทุกคำถามมีคำตอบให้กับท่านอย่างแน่นอนยกเว้นคำถามเดียว และคำตอบเดียวก็ขออนุญาตจะไม่ตอบนะครับก็เนื่องจากว่ามันเป็นคำถามมันเป็นคำตอบดูเหมือนจะดีนะ แต่เมื่อตอบไปแล้วมันเป็นข้อเสียมากกว่าข้อดีนะครับก็เรียนท่านไว้ตรงๆแบบนี้แหละนะเราจะไม่พูดอ้อมค้อมกันจะไม่โกหกกันนะ ตอบไปแล้วมันเป็นข้อเสียมากกว่าข้อดีนะครับนะที่สำคัญมันเป็นคำถามเป็นคำตอบไปทำลายความรู้สึกของคนและคนที่ถูกทำลายคนแรกนั้นก็จะเป็นผู้ที่ถามเข้ามาหรือว่าตัวท่านเองนั่นแหละนะ ไม่ให้ถามจะทำยังไงอาจารย์ Nakarin หลายท่านก็นะครับก็อยากจะถามกลับมาแต่ก็ไม่กล้าถามเข้ามาก็ผมบอกได้เลยนะครับว่าที่ทำคลิปทำวิดีโอนะ เอาไว้ในแต่ละคลิปในวิดีโอนั่นแหละครับก็คือต้องการให้ท่านเข้าไปศึกษาให้เข้าไปเรียนรู้ในแต่ละคลิปในวิดีโอนะครับที่สำคัญนะ ผมเห็นมีหลากหลายท่านมีหลากหลายครูบาอาจารย์นะครับที่ ได้เข้ามานั่งทำคลิปทำวิดีโอก็ล้วนแต่ว่ามี เป็นวิดีโอที่ไม่ว่าจะเป็น หลวงพ่อเดิมหลวงพ่อลุงหลวงพ่อกันหลวงพ่อกวยนะหลวงพ่อเงินวัดพระปางเหลืองอันนี้เป็นต้นนะ ก็ไม่รู้เป็นพระยะสงฆ์นะครับเป็นพระเกจิชื่อดังในเขตภาคเหนือตอนล่างเนี่ยผมเห็นว่าก็มีหลายคลิปหลายวิดีโอท่านได้มาแนะนำเรื่องราวดีๆก็เอาไว้เยอะอยู่นะ เพราะนั้นก็คือนอกจากเป็นวิดีโอของผมแล้วนะครับก็เข้าไปดูของท่านอื่นนะดูท่านอื่นๆเราก็จะได้ความรู้เขาเรียกว่าเก็บเล็กผสมน้อยนะ ก็คือแต่ละท่านนี่ผมเชื่อว่าเขามีของดีและก็เป็น คนที่ได้รวบรวมนะครับนะ เครื่องรางนะของดีๆเอาไว้เนี่ยก็ผมเชื่อว่าแต่ละท่านก็คงจะคัดกรองมานะเช่นเดียวกันนะ คงไม่ใช่แต่ผมหรอกนะครับนะก็คือเราเรียนกันแบบนี้แหละนะ จริงๆของไม่ดีของไม่ใช่นี่ก็จะมาขึ้นหน้า YouTube มันก็คงไม่ได้ ถ้าเขาบอกว่าเสียเงินเท่าไหร่พอเสียได้แต่เสียชื่อเสียไม่ได้นะครับนะอันนี้ก็เรียนท่านไว้อย่างนี้เลยนะ โดยเฉพาะตัวผมเองนะก็ส่วนใหญ่ก็จะ เขาเรียกว่าสมัยผมรวบรวมผมสะสมเนี่ยก็ ต้องยอมรับผมเลือกจริงๆนะครับไม่ใช่ว่าส่งแบบไหนมาก็ได้นะบางทีส่งมา10เล่ม20เล่ม30เล่มเนี่ยก็ บางทีก็ได้เพียงเล่มเดียวเท่านั้นหรือไม่ก็ไม่ได้สักเล่มเลยประมาณนี้นะ ก็คือต้องยอมรับว่าเป็นตะแกรงนะก็ ชั้นเขาเรียกว่า ชั้นดีพอสมควรเอางี้ดีกว่านะ เอาล่ะนะครับก็ไม่อยากที่จะไปเกินมากนะแป๊บเดียวก็ปาเข้าไป6นาทีนะครับก็อยากจะให้ท่านดูนะครับก็คือมีดเล่มนี้เลยนะ เป็นมีดเล่มนี้นะครับก็จะมาให้ท่านได้ชมนะเป็นมีด นะครับเฉพาะใบก็7นิ้วรวมด้ามฝักก็11นิ้วประมาณนี้นะครับนะเป็นมีดที่ มีความเก่านะเรียกว่าเป็นมีดที่นะครับก็คงจะไม่ต้องไปบอกว่าเก่าแค่ไหนนะครับนะมีดเล่มนี้จะเป็นมีดยุคกลางของหลวงพ่อเดิมนะ เป็นมีดยุคกลางนะครับนะของหลวงพ่อเดิมนะเป็นมีดด้ามงาฝักไม้ นะครับแต่ก็เป็นมีดด้ามงาฝักไม้ที่มีความ สมบูรณ์นะครับมีความสมบูรณ์นะแต่ก็ที่เราดูอยู่เป็นมีดที่ผ่านการใช้งานนะครับนะมาค่อนข้าง โชคโชนเลยทีเดียวนะ อย่างนี้เป็นต้นนะครับนี่เป็นงาก็จะเป็นงาดิบๆงาแท้ๆนะครับไม่มีอะไรที่จะมาปะปนนะ ที่สำคัญนั้นเป็นมีดมาเดิมๆนะครับอยู่ในสภาพเดิมๆไม่มีเสริมเติมแต่งอะไรทั้งสิ้นนะ นี่แหละครับก่อนเราจะไปดูในส่วนของภายในเรามาวิเคราะห์มาพิจารณาในส่วนของภายนอกก่อนให้ดีนะก็ภายนอกเราก็มาดูในส่วนของนี่แหละครับงานะ งาก็เป็นลายงามีความเป็นธรรมชาติของงานะ เขาบอกว่าธรรมชาติจะไม่โกหกใครนะครับนะคนต่างหากชอบไปโกหกกันเองนะ เพราะนั้นเนี่ยสิ่งที่จะบอกและแนะนำและสอนท่านได้ดีที่สุดเนี่ยไม่ใช่ผมนะไม่ใช่คนพูดเอางี้แล้วกันนะ เรียกว่าไม่ใช่คนพูดเลยนะครับนะแต่จะเป็นสิ่งที่ท่านกำลังดูกำลังชมอยู่ในขณะนี้นะอยู่หน้ากล้องขณะนี้นะ ผมว่าไม่ต้องเขาว่า ดูจากภายนอกก็จะบ่งบอกถึง ความใช่ของภายในเอางี้ดีกว่านะ ผมจะไม่บอกว่าดีอย่างนั้นสุดยอดอย่างนี้นะครับนะให้ใช้เขาเรียกว่าดุลพินิจนะด้วยสายตาอันแหลมคมของท่านนะลอง ใช้จริตของท่าน นะ ที่สำคัญนะครับมามีดเล่มนี้นะครับจะเป็นมีดที่ แหม79นะแหม79นะครับ เป็นมีด ยุคกลางของหลวงพ่อเดิมนะแต่เป็น ฝีไม้ลายมือนะครับเป็นช่างฉิมนะเป็นช่างฉิมนะก็ที่สำคัญก็ เป็นแหม79แล้วก็เป็นมีด2กษัตริย์นะครับก็หมายความว่ามีนาคกับมีเงินนะมีนาคกับมีเงินแล้วก็เป็นแหม ที่เขาเรียกว่าตรงตามรูปแบบนะครับมาตรฐานของมีดยุคกลางเป๊ะเลยนะแม้ไข่ปลาก็ยัง มีความชัดเจนอยู่นะครับนะมีความชัดเจนอยู่แต่บางจุดนะก็มีการสึกหรอไปบ้างก็เนื่องจากว่ามีดยุคกลางเนี่ยเป็นมีดที่ ใช้เงินเปอร์เซ็นต์สูงนะ ใช้เงินเปอร์เซ็นต์สูงนะครับเงินเปอร์เซ็นต์สูงข้อเสียก็คือเวลาไปพกพาไปเสียดสีอะไรต่างๆพวกนี้ก็จะสึกง่ายนะ ก็เหมือนทองนะครับนะความอ่อนความนิ่มจะมีมากกว่านะ แต่ถ้าเป็นมีดยุคปลายเนี่ยก็จะพัฒนาในส่วนของผสมนะครับในเรื่องของแหมให้เกิดความแข็งแรง ให้แน่นหนามากขึ้นว่ากันง่ายนะครับก็ส่วนใหญ่ก็จะผสมก็คือ ให้มีความแข็งแรงนะเงินจะอ่อนนิดนึงแต่ก็ ข้อดีก็คือได้ความแข็งแรงประมาณนี้นะประมาณนี้นะครับนะ หลักการดูมีดนะครับนะก็มีองค์ประกอบก็ด้วยกันก็คืออยู่3ส่วนใหญ่ๆนั่นแหละส่วนที่1ก็ศึกษานะครับในเรื่องของ ฝักนะก็คือดูของฝักนะครับนะ ส่วนที่1ของมีดนี่นะอันนี้ก็อยู่ในส่วนของแหมในส่วนของปลายรัดฝักของมีดนะ ท่านจะเห็นว่าแหม มีรอยรัดนะครับมีรอยไข่ปลานะทั้งสองด้านนะทั้งสองด้านก็ถือว่ามีความคมชัดลึกอันนี้เป็นมีด เขาเรียกว่าสเปคนะครับนะของมีดยุคกลางนะที่คนนิยมกันที่คนหากันค่อนข้างมากนะ นะครับนะมีดยุคกลางหรือมีดยุคปลายก็นะครับไม่ใช่เฉพาะมีแหมอย่างนี้เป็นแหมเรียบๆเลยก็มีแหมเรียบอย่างนี้นะครับแบบนี้นะ อย่างนี้เขาเรียกเป็นแหมถักนะครับเป็นแหมไข่ปลานะ ก็เป็นมีดที่นอกจากที่จะ คนได้ความเข้มขลังไปแล้วนะครับที่สำคัญก็คือได้ความงดงามนะได้เป็น มีดก็เรียกว่าได้ มีดยุคที่ คนหากันเยอะนะครับมากที่สุดว่ากันอย่างนี้นะ แล้วก็ไม้นะครับไม้นี่ก็คงไม่ต้องบอกว่าเก่าขนาดไหนจงไม่เหลือร่องรอยนะจนไม่เหลือร่องรอยนะความ เป็นเดิมๆอยู่เลยนะครับนะก็ล้วนแต่ว่าเป็นมีดที่ อย่างที่ผมบอกนะครับเป็นมีดที่ผ่านการใช้งานมาค่อนข้างโชคโชนค่อนข้างเยอะนะค่อนข้างเยอะนี่ดีกว่านะก็คงจะ ให้ท่านได้ศึกษาให้ท่านได้ดูด้วยสายตาของท่านนะครับนะ จริงๆเลยเป็นอย่างนี้นะครับเป็นอย่างนี้นี่นะก็ เอามาให้ท่านได้ชมให้ท่านได้ดูนะครับไข่ปลามีการสึกหรอไปบ้างนะครับนะที่ฝักนะ แต่ก็ยัง เขาเรียกว่า ดูยังไงนะครับก็ยังมอง เห็นความเป็นธรรมชาติอยู่นะ จะไม่ถึงแม้ว่าจะสึกหลอไปบ้างก็เป็นเรื่องปกติก็เนื่องจากว่าเป็นของที่ผ่านการเวลาผ่านการใช้งานมาจริงนะ นะครับนะ หนึ่งก็คือฝักสองก็คือด้ามนะครับนะ สองก็คือด้ามนะนี่นะครับส่วนด้ามก็ คงจะไม่ต้องไปบอกว่ามันเก่าขนาดไหนนะครับนะ ปลายด้ามก็ผ่านการใช้งานนะนี่เขาเรียกว่าเป็นมีดที่ใช้งานจริงนะ มีรอยฝนนะครับนะ ก็คือผ่านการรักษาชีวิตคนมาเยอะว่ากันง่ายนะ คนโดนพวกภูตผีปีศาจวิญญาณร้ายนะครับไปเบียดเบียนต่างๆพวกนี้ก็ใช้ด้ามมีดนะฝนจุ่มน้ำหรือว่าทำน้ำมนต์ต่างๆพวกนี้นะก็ลาดหัวทีเดียวก็ไปแล้วนะ ประมาณนี้หรือนะครับก็ส่วนใหญ่นะในเรื่องของผีนี่ก็จะกลัวมากๆก็คือมีดหลวงพ่อเดิมนะ แค่รู้ว่าเดินไปเท่านั้นแหละนะแค่รู้ว่าจะไปเท่านั้นแหละนะครับเพ่นก่อนแล้วนะประมาณนี้นะครับแต่ถ้าเป็นหลวงพ่ออื่นๆไม่ทราบนะครับไม่ทราบจริงๆแต่ถ้าเป็นหลวงพ่อเดิมเนี่ยก็ ผมมีเพื่อนนะครับหลายท่านผมมีลูกค้าหลายท่านที่เคยนะครับนะเล่าประสบการณ์สิ่งนี้ให้ฟังนะ เรียกว่า ผีกลัวจริงๆนะสำหรับมีดหลวงพ่อเดิมนะเอาล่ะนะครับก็พอพูดถึงตรงนะครับนะเราก็มาดูกันนะมาดูกันในส่วนของภายในมั่งนะเมื่อกี้ดูในส่วนของภายนอกแล้วนะ เวลาจะดูในส่วนของใบเนี่ยผมจะเน้นนะครับจะเน้นซูมนะจะเน้นซูมให้ท่านได้เห็นแบบ รายละเอียดนะครับนะเน้นให้เห็นรายละเอียดก็เนื่องจากว่า เวลาทำคลิปทำวิดีโอเนี่ยผมจะเน้นในเรื่องของให้ชมในเรื่องของรายละเอียดนะ นี่นะครับนะโดยเฉพาะในส่วนของใบนะ หรือการตอกลายน่องสิงอะไรต่างๆพวกนี้ก็เป็นส่วนเขาเรียกว่าเป็นไฮไลท์เลยนะ เวลาดูจากเขาเรียกภายนอกเสร็จปั๊บต้องมาดูในเรื่องของภายในนะภายในการตอกเป็นอย่างไรนะ อันนี้เป็นศิลปะของช่างฉิมนะครับเป็นลายน่องสิงนะก็ฝีมือของช่างฉิมนี่นะครับนะ ไม่รู้นะแต่ความชอบนะครับอาจจะเป็นส่วนตัวของผมแต่เท่าที่ผมเช็คดูแล้วนะครับก็จะเป็นความต้องการ จริงๆก็คือในเรื่องของศิลปะของช่างฉิมเนี่ยก็คงไม่ใช่แต่ผมนะมีความปราณีตสูงมีความอ่อนช้อยนะครับในการตอกนะร่องรอยคมชัดลึกนะประมาณนี้นะน่องสิงนะ นะครับที่สำคัญนะครับก็เห็นไหมครับ ลายตอกนะผสมประสานเขาเรียกว่านะ งดงามมากนะครับอ่อนช้อยมากนะที่สำคัญมีดเล่มนี้ก็จะเป็นมีด3ร่องเลือดนะครับนะก็หมายความว่านี่นะครับนะร่องที่1อยู่ตรงนี้ แล้วก็ที่2ครับอยู่ตรงกลางแล้วก็ที่3ก็อยู่ตรงปลายส่วนของปลายมีดนะว่ากันง่ายนะครับก็จะเห็นความ งดงามเป็นพิเศษนะมีความ แตกต่างกับมีดหลายๆเล่มนะต้องเรียกว่ามีดเล่มนี้ก็เป็นมีดชั้นครูนะครับเป็นมีดที่ผ่านการใช้งานมาจริงนะก็เรียกว่า ผ่านเรื่องราวต่างๆมาค่อนข้างเยอะนะครับนะต้องเรียกว่าโชคโชนเอาให้ดีกว่านะ ก็คงจะไม่ไป อวดโอ้โฆษณาไม่ต้องจะไปคุยว่าดีอย่างนั้นสุดยอดอย่างนี้ไม่ต้องนะครับนะอยู่ที่มุมมองของท่านผู้ชมนะก็คงไม่ใช่อยู่ที่ คนพูดนะครับนะ ทีนี้พอถอด ใบออกมาเสร็จก็มาดูในส่วนของฝักมั่งนะครับนะฝักก็เก่าๆนะ ข้างนอกว่าเก่าอยู่แต่ข้างในก็เก่ายิ่งกว่านี่นะครับก็ให้ท่านดูให้ท่านเห็นนะ ขนาดเป็นไม้เนื้อแข็งนะครับเป็นไม้เนื้อแข็งนะแต่นี่อย่างที่ผมบอกนะเป็นมีดที่ผ่านการใช้งานมาค่อนข้างเยอะ นะจึงอยู่ในสภาพที่นะครับนะก็คือดึงเข้าชักออกอยู่บ่อยๆว่ากันง่ายนะ นี่นะครับความเก่าของฝักเล่มนี้นะพยายามจะให้ดูแบบให้ ถึงกึ๋นกันเลยนะไม่มีอะไรที่จะมาปิดบังกันนะก็อยากจะบอกอยากจะให้ท่านได้เห็นให้ท่านได้ศึกษา ถึงความเป็นจริงนะครับเราจะไม่มาปิดบังกันอย่างนี้เป็นต้นนะอันนี้ก็ผุเยอะเหมือนกันนะ นะครับนี่โอเคผมขออนุญาตก็จะวางในส่วนของ ฝักเอาไว้ก่อนนะครับก็มาดูในส่วนของใบสักนิดหนึ่งนะครับนะก่อนที่จะจบนะ นะครับ นะท่านลองศึกษาด้วยนะเขาเรียกว่าใช้ดุลพินิจใช้นะครับนะ ความรู้สึกของท่านจริงๆเนี่ยลองเข้าไปดูนะ และที่สำคัญนะครับบางท่านนี่เวลาอยากจะเช่าหาบูชามีดแต่เล่มนั้นก็มักจะไปเที่ยวถามคนโน้นทีคนนี้ทีอะไรต่างๆพวกนี้นะ จริงๆคำถามนะครับเป็นเรื่องที่ดีนะไม่ห้ามนะไม่ห้ามนะครับนะ จริงๆคำถามเป็นเรื่องที่ดีอย่างที่ผมได้เรียนไปนะครับ แต่อย่าลืมนะครับถ้าเกิดว่าท่านไปถามผิดคนหมายความว่าไปถามคนที่ไม่รู้ลึกคนที่ไม่รู้กว้างคนไม่รู้จริงประมาณนี้นะ อันนั้นแหละครับก็จะทำให้ท่านนะก็คือเสียความรู้สึกได้เสียโอกาสได้ว่ากันง่ายนะครับทั้งที่ไปเจอของดีแล้วนะ อันนี้ไม่ได้ห้ามนะครับอันนี้ไม่ได้ห้ามแต่ก็ต้องเรียนเอาไว้บ้างต้องบอกไว้บ้างว่ากันง่ายนะ ไม่ได้ห้ามเลยนะครับนะไปถามได้หมดนั่นแหละครับแต่ก็ระวังนะการถามเป็นเรื่องที่ดีแต่ถ้าถามคนผิดคนนะ ก็หมายความว่าคนที่ไม่รู้ลึกคนที่ไม่รู้กว้างคนที่ไม่รู้จริงนี่แหละนะครับนะก็จะทำให้ท่านนั้น เสียโอกาสและเสียความรู้สึกนะครับแทนที่จะได้ของดีกับไม่ได้ของดีไปอันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญนะท่านอย่าไปคาดหวังว่าคนอื่นเขาจะเห็นเหมือนท่านจะคิดเหมือนท่านจะทำเหมือนท่านนะ ไม่งั้นคนเราก็จะมีภรรยาคนเดียวกันนะ อย่าไปคาดหวังนะครับเขา ต่อให้เขาเก่งแค่ไหนเขาก็คิดไม่เหมือนท่านเขามองไม่เหมือนท่านนะเป็นนั้นว่าถ้าเล่มไหนก็แล้วแต่ที่ท่านชอบที่ท่านรักที่มีความศรัทธาในบารมีของหลวงพ่อเดิมนะ เมื่อชอบนะครับนะว่าใช่แล้วนะมั่นใจตัดสินใจตูมเลยนะ เมื่อใช่แล้วนะครับนะมั่นใจแล้วให้ตัดสินใจตูมเลยเมื่อตัดสินใจไม่จำเป็นนะครับนะห้ามปรึกษาใครเด็ดขาดนะก็อย่างที่ผมบอก อย่าไปคาดหวังกับ ความคิดหรือมุมมองของคนอื่นๆว่าเขาจะเห็นเหมือนท่านจะคิดเหมือนท่านจะทำเหมือนท่านนะ มันไม่มีหรอกนะครับนะ ต่อให้มีดดีแค่ไหนบางคนที่เขาเรียกว่าลูกอีช่างตินะครับก็ติอยู่วันยังค่ำนั่นแหละนะ การตินะครับนี่แหละสาเหตุที่ผมไม่ไปตอบในเรื่องของเก๊แท้นะ ตอบดีก็ดีไปตอบไม่ดีก็พังเป็นแถบประมาณนี้นะพูดง่ายมันเป็นคำถามเป็นคำตอบมันเป็นข้อเสียมากกว่าข้อดีนะ เพราะนั้นอย่าไปทำนะครับเมื่อรู้ว่ามันเป็นข้อเสียอย่าไปทำก็เหมือนบอกนะการปรึกษาคนถ้ารู้เป็นข้อเสียนะอย่าไปปรึกษา นะเพราะเขาไม่เห็นเหมือนท่านหรอกนะ ตาคนละเลนกันนะครับนะมอง เขาเรียกมุมมองต่างกันนะ ผมก็จะพูดเสมอว่านะครับนะการมองเนี่ยก็เป็นเรื่องสำคัญมากนะเลนของตาเนี่ยก็ไม่เท่ากันนะ บางคนมองความลึกได้บางคนมองเห็นเพียงผิวเผินเท่านั้นเองนะเห็นเปลือกเท่านั้นเองนะมีดก็คือมีดนั่นแหละนะไปซื้อตามตลาดก็เล่มหนึ่งก็100 กว่าบาทประมาณนี้นะ นะครับนะมีดทำกับข้าวอย่างนี้นะ นะครับจริงๆเป็นมีดที่ไม่ได้เหมือนมีดนะครับนะมีความเป็นพิเศษเขาเรียกว่าต้องเรียกว่าเป็นมีดอาคมนะเป็นมีดของครูบาอาจารย์ที่ท่านได้ สร้างขึ้นมานะเพื่อที่จะช่วยเหลือชีวิตของคนช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์เอางี้ดีกว่านะ ก็เรียนท่านว่าอย่างนี้เลยนะครับนะ ผมจะพูดเรื่องอะไรยังไงก็ช่างเถอะนะแต่ให้ท่านเนี่ยโฟกัสไปที่ใบมีดนะครับนะข้อมีดจะเป็นอาจารย์ใหญ่นะครับไม่ใช่คนพูดนะครับที่เป็นอาจารย์นะ อย่าไปเข้าใจผิดนะอาจารย์ใหญ่อาจารย์ที่ดีที่สุดคือ สิ่งที่อยู่หน้าจอขณะนี้แหละนะครับจะเป็นผู้ชี้แนะจะเป็นผู้บอกนะครับว่า ความใช่หรือไม่ใช่นะครับนะก็อยู่ที่มุมมองของท่านนะมองความใช่หรือไม่ใช่นะครับจึงมีคำกล่าวไว้ว่าสองคนนั้นโยนตามช่อง อีกคนหนึ่งมองตรงไหนเท่าไหร่ก็ เห็นเป็นแต่โคลนตมทั้งหมดเลยนะ แต่ส่วนอีกคนสายตาเขาแหลมคมเนี่ยเขามองมุมไหนอย่างไรก็เต็มไปด้วยดวงดาวแพรวๆไปหมดนะ เขาเห็นความใช่ไปหมดจึงมี คำกล่าวไว้ว่าคนที่ใช่นี่ก็มักจะเห็นในสิ่งที่เขาคนอื่นๆมองไม่เห็นนะครับนะ คนที่ใช่นะคนที่ใช่จะเห็นในสิ่งที่คนอื่นๆมองไม่เห็นเพราะฉะนั้นถ้าท่านเห็นแล้ว ท่านอย่าไปคาดหวังว่าคนอื่นมันจะเห็นเหมือนท่านท่านสังเกตดูนะเวลาเขาไปหาหวยเนี่ยนะคนเล่นหวยนะ นะครับนะไม่ได้ไปพูดให้ไป เล่นการพนันนะครับนะ เวลาเขาไปขูดหวยเวลาเขาไปทาแป้งต้นไม้นะครับนะก็เวลาเขาไปดูด้วยกันเนี่ยมันต่างคนต่างเห็นนะบางคนเห็นเป็น3บางคนเห็นเป็น6บางคนเห็นเป็น9บางคนมองเลข9เป็นเลข6บางคนมองเลข7เป็นเลข1ประมาณนี้นะครับนะเนี่ยมันจะตรงกันข้ามเสมอนะทีนี้ก็อยู่ที่ใครแล้วล่ะนะมันต้องมีคนถูกแล้วก็มีคนผิดนะ ประมาณนี้นะครับนะถ้าจะเถียงกันคือเถียงกันไม่จบเลยนะเวลาไปดูหวยด้วยกันนะไปหาหวยด้วยกันว่าง่ายๆนะ อันนี้เรียนท่านไว้อย่างนี้เลยนะครับก็ นะ เอาล่ะนะครับก็ท่านลองดูนะท่านลองดูนะครับมีดเล่มนี้นะครับก็ผมพยายามจะใช้เวลาสั้นๆนี่แหละไม่อยากไปรบกวนเวลาท่านนะครับนะให้มากนัก นะอย่างนี้นะครับก็นะเป็นศิลปะของ ช่างฉิมนะครับเป็นน่องสิงตอกลายน่องสิงนะก็ที่สำคัญนั้นเป็นมีด ยุคกลางนะครับเป็นมีดยุคกลางเป็นมีด2กษัตริย์แล้วก็เป็นแหม79นะ อยู่ในมาตรฐานของมีดยุคกลางที่เขาได้สร้างขึ้นมานะ เรียนท่านไว้อย่างนี้เลยนะครับก็ ที่เหลืออยู่ที่ตัวท่านเองมองแล้วจะเห็นเป็นอย่างไรแล้วก็จะสรุปว่า เป็นอย่างไรนะจะเป็นเลข1หรือจะเป็นเลข7นะจะเป็นเลข6หรือจะเป็นเลข9ก็อยู่ที่ มุมมองของท่านนะครับเพียงแต่ว่ามองแล้วนะเกิดถ้ามีความเชื่อมั่นนะครับก็ ไม่จำเป็นห้ามปรึกษาใครการปรึกษาเป็นเรื่องที่ดีอย่างที่ผมได้เรียนไปถ้าท่านไปปรึกษาคนผิดคนก็หมายความว่าคนไม่รู้ลึกคนไม่รู้กว้างคนไม่รู้จริงนะ อันนั้นก็จะทำให้ท่านนั้นเสียความรู้สึกนะครับนะท่านที่สำคัญนั้นอย่าลืมนะครับท่านจะเสียโอกาสนะ ท่านจะเสียโอกาสนะดีๆไปแทนที่จะได้ของดีกลับไม่ได้อะไรเลยนะครับว้าขี้เลนกลับบ้านประมาณนี้นะ เขาบอกว่านั่นแหละครับผมจึงบอกว่าสองคนโยนตามช่องไงนะ นะครับไปปรึกษาคนมองเห็นเป็นโคลนตมเนี่ยก็เรียบร้อยนะ ก็จบกันเลยเฮเลยนะครับนะ ก็เอาล่ะครับก็ตั้งแต่ต้นจนถึงเวลาขณะนี้นะครับก็ผมนะก็ Nakarin มีดหมอก็ใช้เวลามาก็23กับ59วินาทีนะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับสำหรับท่านใหม่ๆที่เข้ามาติดตามรับชมนะ ทางช่อง YouTube นะครับนะของผมเองนะครับหรือว่าแฟนคลับทุกๆท่านนะเมื่อชมแล้ว ก็อย่าลืมนะครับหากท่านเห็นว่าดูดีแล้วก็มีประโยชน์นะอย่าลืมนะครับนะช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะครับที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับนะ เวลาผมอัปโหลดวิดีโอชุดใหม่ๆนะขึ้นไปนี่ก็จะทำให้ท่านนั้น ได้ติดตามรับชมนะครับนะเขาเรียกว่า มีดทุกรูปแบบนะของหลวงพ่อเดิมนะหรือว่าหลวงพ่อลุ่งหลวงพ่อกันหลวงพ่อกล้วยหลวงพ่อเงินวัดพระปางเหลืองอันนี้เป็นต้นนะ มีดที่ผมได้รวบรวมเอาไว้นี่ก็มี ทุกยุคเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นมีดยุคต้นก็ดีมีดยุคกลางก็ดีมีดยุคปลายก็ดีประมาณนี้ครับมีทุกยุคนั่นแหละนะก็อย่างที่ เพียงแต่ว่ามีดยุคต้นๆนั้นเป็นมีดที่ยังไม่มีรูปแบบเท่านั้นเองมีความหลากหลายรูปแบบนะครับนะคนยุคนั้นอยากจะได้แบบไหนก็สั่งตีแบบนั้นนะ หรือคำไหนก็แล้วแต่ที่ผมไม่ได้พูดไปที่ผมหลุดไปนะครับก็อยากจะโทรมาถามนะครับก็โทรมาถามกันได้บางทีผมก็นึกไม่ได้นะ ผมก็นึกไม่ได้นะครับเวลาผมพูดนะนึกไม่ได้แต่ถ้าท่านนึกได้ท่านก็สามารถที่จะ โทรเข้ามานะครับนะติดตรงไหนมีข้อสงสัยอย่างไรติดตรงไหนให้ถามตรงนั้นเอางี้ดีกว่านะก็อย่าลืมนะครับนะติดตรงไหนถามตรงนั้นนะให้โทรมาที่เบอร์ 0863291496 นะ เบอร์ 0863291496 นะครับนะทุกคำถามนะครับนะ Nakarin มีดหมอมีคำตอบให้กับทุกท่านนะครับได้อย่างแน่นอนสำหรับวันนี้ ผม Nakarin มีดหมอก็กล่าวคำว่าสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ